ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆ เพื่อเป็นการส่งต่อกิจกรรมให้กับ เครือข่ายนะคะ ค่ะเราจะส่งต่อรถโชว์นี้นะคะ ทั้งนิทรรศการและก็กิจกรรมค่ะ ไปยังวิทยาลัยทางวิทยาเขตนะคะ ทั้ง 5 วิทยาเขตนะคะ โดยอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเลยค่ะ ยกนิ้วหน่อยค่ะ ค่ะวันนี้ ก็จะได้เป็นภาพนะคะ ความร่วมมือของทางสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสเองนะคะ มูลนิธิรณรงค์หยุดพนันค่ะ เครือข่ายสื่อกีฬารักกีฬาเชียร์กีฬาอย่าพนันนะคะ เครือข่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อการขับเคลื่อนสังคม เครือข่ายเด็กรุ่นใหม่ไม่พนันนะคะ แล้วทางมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะคะ รวมถึงมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงตบมือให้ทุกท่านด้วยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ